สวัสดีครับ พอดีพี่ไปเจอแอปพลิเคชันหนึ่งนะฮะเขาเรียกแอปพลิเคชันปะปกติเรียกโปรแกรม เรียกเป็นแอปก็ได้อะ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ชื่อว่า Zoom นะฮะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่กำลังมาแรงในวันนี้ เพราะว่าโควิดนี่แหละ มัน work from home ก็คือไอ้ตัว Zoom เนี่ย ข้อดีของมันนะครับ ก็คือเป็น video conference ที่สามารถแบบคุยกันแบบแบบประชุมทางไกลที่เห็นหน้า แล้วก็แชร์โน่นแชร์นี่ต่างๆ นานาได้แบบ option มันเยอะมากนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมนี้ซึ่งมันสามารถใช้ได้ทั้งในใน Mac ใน พี ซี ในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสมัคร ซึ่งมันมีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์นะฮะไอ้แบบฟรีเนี่ยมันก็คุ้มค่าแล้วนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะฮะ เข้าไปที่ Zoom นะครับ zoom dot us นะครับ แล้วก็ไปที่ sign up is free นะฮะ กดเลยปึ๊บเข้าไป แล้วก็ใส่ข้อมูลเราเข้าไปนะครับ ก็มีวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ continue นะครับ แล้วก็ใส่ email address นะครับ ของพี่เป็น gmail ก็ sign up เลยนะ We have sent อ่ะเขาส่งอีเมลมาแล้วนะ เดี๋ยวลองเช็ค ก็จะมีอีเมลมานะครับ เราก็เข้าไปที่อีเมลนะฮะ ของ Zoom นะครับ ก็จะเป็น hello ธราธรนะครับ welcome to Zoom ก็ activate account นะครับ To activate your account, please click button below เนี่ยนะครับ ก็คลิกตรงนี้เลย พอมาก็ are you signing up on behalf of school? No. Welcome to Zoom ก็ใส่ your account, create a password to continue. First name อ๋อชื่อปลอมนะอ่ะ password อ่ะเรียบร้อยนะครับ confirm password เสร็จก็ continue. Don't zoom alone ก็บอกว่าอย่าอยู่คนเดียว อย่า zoom อยู่คนเดียว Invite your colleague to create their own C Zoom account. Invite เพื่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะได้ลองเลย invite ไปแล้วก็กดคลิก I'm not a robot นะครับ แล้วก็ invite ไปฟึบหรือเราจะ skip ตรงนี้ไปก็ได้นะครับ Start your test meeting อ่ะมันให้ start เลยนะ เราก็ start meeting now พอมาหน้านี้นะครับ หน้าที่เราพอเรากดว่า start meeting now นะฮะ มันจะขึ้นมานี่หน้านี้แล้วมันก็จะดาวน์โหลดนะครับ เป็นไฟล์ zip นะครับ ดับเบิลคลิกฟึบก็ค่อนข้างเร็วนะ ก็จะเป็น welcome to installer นะครับ ก็เขาจะให้ install แล้วก็กด continue ก็แค่ confirm ว่า take space สี่สิบแปดจุดเจ็ด เมกะไบต์นะครับ อ่ะ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนเป็นการ install โปรแกรมทั่วไป อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็จะได้แอป Zoom มาใช้แล้วนะฮะ ทีนี้ลองนะครับ เริ่มต้นนะฮะ sign in เลย ใส่อีเมลนะครับ sign in เริ่มต้นนะฮะ ก็ new meeting เลย ฟึบ ก็จะมาเป็นหน้าตัวเองละ พอเปิดมาหน้านี้นะครับ ไอ้ตัวนี้เราติ๊กนะฮะว่า join with computer audio เพราะว่าเสียงเราจะผ่านเข้าไปในในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็กดคลิกก็เดี๋ยวจะ invite นะครับ อ่าเนี่ยส่งไปแล้วนะครับ เพื่อนก็จะเข้าตาม ไอ ดี แล้วก็ password ที่เป็นลิงก์ แล้วก็มันสามารถ record ได้ด้วยนะครับ อ่าปรากฏว่าไม่มีใครว่างเล่นด้วยนะฮะ